สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ 17 มิถุนายน 2567 นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิป เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ แต่ว่า FC จะสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนค่ะเราไปดูวันที่ 16 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะ ทุกคนช่วงนี้มาเลขเบิ้ลเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้ถ้าใจจำไม่ผิดก็มา 33 ใช่หรือเปล่านะคะ ทุกคนถ้าใจไม่จะจำสลับกับเราสามัคคีเนาะพี่น้อง ใจให้เด่น 6 และ 5 นะคะ 6 มาหลักร้อย 6 7 1 5 5 ค่ะทุกคน 5 มาเบิ้ล 2 เด้งค่ะทุกคนค่ะ 6 หลุดนะคะ มาหลักร้อยพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาไหมวันนี้ 1 กับ 6 1 มานะคะ ทุกท่าน 6 หลุดนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องมาหลักร้อยพี่น้องค่ะเอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้องวันที่ 17 ถ้า FC ชอบก็ขอให้โชคดีนะคะ ช่วงไหนที่เข้าก็มันจะเข้าติดต่อกันช่วงไหนที่หลุดใจก็อยากให้ FC หยุดพักก่อนนะคะ ทุกท่านจะเข้าเป็นช่วงแล้วก็หลุดเป็นช่วงเนาะพี่น้องเด้อก็ให้ FC สังเกตดูนะคะ มันจะเข้าติดต่อกันประมาณ 2-3 วันวันที่ 4 ใจก็กลัวนะคะ ทุกคนกลัวหลุดพี่น้อง มาดูค่ะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้นะคะ ใจได้อยู่ที่ 3 และ 2 เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ ใจจับคู่ได้ทั้งหมด 8 คู่นะคะ ทุกท่าน 3 ค่ะ 3 7 3 5 3 8 3 6 2 นะคะชนกล้องค่ะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะ 2 3 2 7 2 5 2 1 ค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ 3 2 2 3 นะคะ ทุกท่าน คู่ที่ชอบ 1 คู่นะคะ วันนี้ใจชอบ 3883เด้อพี่น้องคะถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้บ่มักก็ผ่านได้พี่น้องบ่เป็นหยังนะคะพี่น้องมีเข้ามีหลุดทุกมื้อเด้อจ้าเด้อ มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเผื่อ FC จะชอบนะคะเผื่อไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เบิ้ลประจำวันคือ22กับ77นะคะเลข2กับเลข7นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะพี่น้องเอาไปใส่ได้เลยนะคะทุกคนค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่17มิถุนายน2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานสุภูสุคนพี่น้องสวัสดีค่ะ